โอเคครับสวัสดีครับ นี่ผมมาเล่นมายากลให้ดูเคยดูมายากลใกล้ๆแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมโอเคขยับมาใกล้ๆผมนิดนึงครับโอเคขอบคุณมากครับนี่ในมือผมมีอะไรไหมครับ
ไม่มีอะ
ไม่มีนะครับไม่มีอะไรช้าๆเดี๋ยวผมจะทำอะไรดู1 2จะมีเหรียญออกมา เดี๋ยวผมจะทำงี้ครับถ้าเกิดผมกำเหรียญไว้ทางมือนี้ เป่ามันจะหายไป ไปโผล่ทางด้านแขนเสื้อตรงนี้ อีกหนึ่งครั้ง กำแล้วถูกแขนเสื้อ จะไปโผล่ทางด้านนู้น ทำงี้ครับ ทะลุหูได้ ทีนี้แบมือให้หน่อยครับ โอเคอันนี้ละกันใส่หายโทษครับ ไปโผล่นี้ โอเคช้าๆโอเค นี่ครับ อีกครั้งอุ้ยโทษ ตรงนี้โอเคช้าๆ1 2 3มันจะหายย้ายไปอยู่ตรงนี้ ให้ดูเหรียญช้าๆเคยเห็นเหรียญแบบนี้ไหมครับ
ไม่
เคยไหมเหรียญไม่ใหญ่กว่า
เออมันใหญ่กว่าปกติ
เหรียญไทย ใช่ครับใหญ่ไหมครับ
ใหญ่อะ
ใหญ่มากใช่ไหม เหรียญใหญ่มาก
<laughs>
เหรียญใหญ่มากเลยใช่
ใหญ่มากค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวผมมีกลหนึ่งเป็นกลไพ่ นี่ มีไพ่ สบาย ให้ดูก่อน ว่าไพ่เป็นไพ่ปกติ นะ ผมจะทำอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมมีไพ่หนึ่งใบ เป็นไพ่โจ๊กเกอร์นะครับอันนี้เราจะไม่ใช้ ช่วยแบมือให้หน่อยครับ แล้วก็เอาอีกมือหนึ่งประกบไว้ครับโอเคฝากไว้ก่อนนะทีนี้ครับเดี๋ยวผมกรีดไพ่ กรีดไปเรื่อยๆ ต้องการตรงไหนบอกหยุดนะครับ พร้อมไหมครับ
ใช่
โอเคนะพร้อมนะ1 2 3ช้าไป อีกหนึ่งครั้ง1 2 3ตรงนี้นะครับ ดูแลวจำไว้ จำได้นะ
จำได้ค่ะ
โอเค โอเคทีนี้ผมจะสับไพ่ ไพ่ที่เลือกคือเบอร์อะไรครับ
เก้า
9นะ9อะไรครับใช่9ใบนี้ไหม
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่นะเดี๋ยวผมลองหาก่อน ไม่ใช่ใบนี้นะ อืม
เอออยู่นี่แน่เลยอ่ะ
เก้าเก้า
เก้าดอกจิก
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 ไม่มี ไม่มีนะ อ๋อผมฝากโจ๊กเกอร์ไว้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวช่วยเปิดโจ๊กเกอร์ดู กลายเป็นเก้า
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไม่มี
ขอบคุณมากครับ
มือไวอ่ะพี่
รู้สึกช้าไปเลย
เออเหมือนแบบ
สมองเหมือนช้าไปเลย
เอองงงๆนิดนึง
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าฟลุกมือปีศาจวันนี้มาถ่ายรายการ The Boyz Street Magic ครับผมเป็นรายการเกี่ยวกับมายากล
อ๋อ
ปกติพวกพี่เคยชม มายากลระยะใกล้มาก่อนไหมครับ
พอเคย ดูในโทรทัศน์มาบ้าง
โอเคครับวันนี้เป็นโอกาสดีมากที่ฟลุกจะได้มาเล่นให้ชมแบบสดๆนะครับ โอเครบกวนแนะนำตัวกับกล้องหน่อยครับ
ครับชื่อเต้ยครับเต้ย
ชื่ออะไรกันบ้าง ครับ
โอค่ะ
ครับผม ร้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ร้านนี้ครับ
อ๋อร้านอยู่ตรงนี้เลยค่ะกับตรงนู้นค่ะ
โปรโมทร้านได้เต็มที่เลยนะครับโอเคครับโอเคมาเริ่ม ผมมีชื่อว่าฟลุกมือปีศาจ
อ่า
สงสัยไหมครับว่าทำไมผมถึงได้ชื่อนี้มา
อาจจะมือไว
ถูกต้องครับผมเล่นศิลปะมืออย่างเงี้ยได้สวยงามมาก เกี่ยวกับเรื่องเครื่องประดับรบกวนคุณพี่ครับลองดึงแหวนตรงนี้ออกไปให้ผมหน่อย โอเคครับและโชว์กล้อง และลองตรวจสอบแหวนวงนี้ดูและบอกเพื่อนๆ3คนนี้ครับว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนธรรมดาแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะโอเค
ก็คือแหวนปกติ
อันนี้คือท่าแรกครับที่ผมฝึกมา
นะคะค่ะ
พี่เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม ตามหลักของเซอร์ไอแซคนิวตันอะ ที่
กฎแรงโน้มถ่วงเงี้ย
แอปเปิลตกใช่ครับ
อ่าฮะค่ะ
ผมเรียนมาจากท่านี้
อืม
แหวนหนึ่งวงนะครับ ชี้โป้ง 1 2 3ครับผมรออยู่นานแล้ว <laughs> โอเคโอเคครับผมเอางี้ดีกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ตื่นเต้น
อ่าฮะค่ะ
มีการพนันเกิดขึ้นดีกว่าพี่ครับแบมือหน่อยครับตึงๆพี่เต้ยเลยมือใหญ่ดี
พี่เต้ยใช่ไหมคนเดียว
ได้ครับ
อูมอูม
มืออูม
บวกอูม
<laughs> โอเคที่ผมเลือกมือนี้มาเพราะว่าผมจะมีการพนันเกิดขึ้น ถ้าสมมติฟลุกนับหนึ่งนี้2 3ให้พี่กำแหวนไว้ ถ้ากำได้เนี่ยผมยินดีที่จะจ่ายเงิน 1,000 บาท แฟร์ไหมครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดสมมติกำไม่ได้เนี่ย ผมไม่ต้องการเงินแม้แต่บาทเดียวผมขอเสียงตบมือดังกว่ารอบแรก
อ่า
โอเคนะครับ
ของพีเตอร์นิวตันหรือเปล่า
ยังครับพี่ยัง แบมือออกมาครับผม
ยังไงนะครับแป๊บนึงนะ
ช้าๆเนาะ
ก็นับหนึ่งสองสาม
เคลียร์นะครับ กล้องครับพร้อมนะครับ 1 2 3 มาโอเค ปกติชอบเล่นไพ่กันไหมครับ
พอได้ค่ะ
เดี๋ยวฟุกให้ดูก่อนว่าไพ่เนี้ยมันจะมีหลากหลายเบอร์อยู่
ค่ะ
โอเคกล้องครับเห็นนะครับกล้องโคสมา เอาอย่างนี้กันเริ่มแรกเนี่ยคุณพี่ครับ ฟุกให้คุณพี่เนี่ยแตะไพ่หนึ่งใบ ใบไหนก็ได้ และโชว์ให้กล้องดูและเพื่อนๆดูยกเว้นผมคนเดียว นะครับ ไหนก็ได้ครับ หยิบไปเลยครับผม
โชว์กล้อง
เรียบร้อยนะครับอันนี้ปิดไปเลยครับผมปิดไปเลยครับ คุณพี่เชื่อเรื่องการอ่านใจไหม คิดว่ามีจริงใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เรามาลองพิสูจน์กัน ไพ่เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสีดำกับแดงถูกไหมครับ ผมจะให้คุณพี่เนี่ย นึกถึงสีไพ่ก่อน ผมเห็นเป็นสีดำ ถูกไหมครับ ต่อไปเนี่ยดำเนี่ยมันจะมีโพดำกับดอกจิก ให้ลองนึกถึงดอกไพ่ครับพี่ ดอกจิกครับ อันนี้ยากแล้วเพราะว่ามันจะมีแต้ม A ถึง King 1ใน13ผมคิดว่าไพ่ของคุณพี่เนี่ย เป็นแต้มต่ำ เลขต่ำ เบอร์3ดอกจิกใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมาเดี๋ยวลองอีกคนหนึ่งมา เอาคุณพี่ผู้หญิงมาละกันเนาะ อ่ะ สับให้ดูก่อนครับผม
ค่ะ
รบกวนนะพี่หนึ่งใบครับไปไหนก็ได้
อ๋อรถมาค่ะรถมา โอเค
อันนี้โชว์กล้องครับโชว์กล้องโชว์กล้อง อันนี้ผมจะบอกว่าให้ผมมีชื่อว่าฟุกมือปีศาจ การเล่นไพ่ของผมเนี่ยแตกต่างจากนักมายากลคนอื่นนะ
ค่ะ
อย่างเช่นขั้นตอนแรกครับผมแบบนี้ครับ ใส่เข้ามาเลยครับ นี่นะครับกล้องเห็นไหมครับ ผมแค่ทำอย่างนี้ ตัดมาปุ๊บแล้วเขย่าอย่างนี้ แล้วก็โอ้ยโทษแล้วก็ดีดนิ้วหนึ่งทีปึ้ง ไปให้เลือกเนี่ยขึ้นมาข้างบน
อืมค่ะ
เดี๋ยวอันนี้มาดูกันแบบหงายหน้าได้นะ
อ่าค่ะ
เบอร์คิงนะครับ1 2 3แต่ถ้าสมมติมือเดียวได้ไหมก็ได้ อันนี้คือฐานเล่นส่วนตัวผมเลยดูด้านล่างนะครับผม
ค่ะ
กล้องครับจับเลยครับผม1 2 3ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
<laughs>
ตื่นเต้นดีค่ะ ชอบตรงที่เป็นแหวน
ครับผม
ค่ะ
คุณพี่ล่ะครับ
จับผิดอยู่แต่ว่าไม่มีครับ
ค่ะ
ครับผมและคุณพี่
ใช่ครับผม
เจ้าของร้านนะครับ
พยายามจับผิดเหมือนกันแต่ว่าระยะขนาดนี้มันก็เนียนฮะ เออยังดูแล้วแบบเอ๊ะเออมันไปไหนอะไรเงี้ย
ฟุกก็อยากจะให้ติดตามครับผลงานของคนไทยซึ่งวันนี้ฟุกก็เป็นลูกศิษย์ของ The Boyz Street Magic แล้ววันนี้ฟุกก็ได้มาอยู่ในรายการ The Boyz Street Magic ครับช่อง very TV ขอบคุณมากครับผม มากครับ